สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe ช่องสำหรับคนรักสองล้อตัวจริงสายคลาสสิกสายครูเซอร์สายเรโทรและสายบิ๊กไบค์ทุกแนวที่นี่เราจะอัปเดตข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวจัดเต็มก่อนใครพร้อมราคาและสเปคแบบละเอียดใครที่ชอบฟังรีวิวแบบเน้นๆจัดหนักไม่ต้องข้ามก็เข้าใจได้วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายอเมริกันขวัญใจสายเท่ HarleyDavidson กับเจ้า Breakout หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้บอกเลยว่ากลับมาพร้อมความโหดจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม ครบทั้งเรื่องดีไซน์และสมรรถนะที่สายหล่อสายทางตรงต้องร้องว้าว Breakout หนึ่งร้อยสิบสี่ ถือเป็นหนึ่งในโมเดลยอดนิยมของ HarleyDavidson ที่สายครูเซอร์บ้านเราชื่นชอบมานานด้วยเอกลักษณ์ความดิบที่บึกบึน บอดี้ที่ยาวและต่ำเครื่องยนต์แรงบิดสูงขี่มันสไตล์อเมริกันแท้ๆ และในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบหก นี้ทาง HarleyDavidson ก็จัดการปรับโฉมใหม่ให้หล่อขึ้นอีกขั้นโดยยังคงคอนเซปต์บิ๊กครูเซอร์ตัวโตเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติม detail และเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าเดิมโครงสร้างเฟรมยังคงเป็น Softail แบบเดียวกับรุ่นก่อนหน้าแต่ปรับองศาคอให้ดูโฉบเฉี่ยวและหน้ายาวขึ้น พร้อมไฟหน้าทรง แอล อี ดี Daymaker ดีไซน์กลมแต่ภายในออกแบบใหม่ให้ดูล้ำขึ้นกว่าเดิม ถังน้ำมันยังคงทรงหยดน้ำแต่เพิ่มลายเส้นและโลโก้แบบ สาม ดี เน้นความพรีเมียมขึ้นเบาะนั่งเป็นแบบ solo seat เตี้ยกระชับแนบกับตัวเฟรมให้ความรู้สึกนั่งต่ำพร้อมท่านั่งขี่เหยียดขาได้เต็มที่ตามสไตล์ครูเซอร์อเมริกันล้อหน้าใช้ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบซี่ลวด และล้อหลัง สิบแปด นิ้วพร้อมยางหลังไซส์ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ให้ความบึกบึนสุดๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ Breakout หนึ่งหนึ่งสี่ สองศูนย์สองหก ยังคงเลือกใช้ขุมพลัง MilwaukeeEight หนึ่งร้อยสิบสี่ ความจุ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี แบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยอากาศให้แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง สามพัน รอบต่อนาที และให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ แรงม้าขับเคลื่อนด้วยสายพานคาร์บอนเช่นเคย ระบบเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากเวลาเชนเกียร์ลงหนักๆเพิ่มความปลอดภัยและนุ่มนวลเวลาใช้งานจริง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพ telescopic ขนาดใหญ่ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ Dual Bending Valve ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดียวแบบซ่อนใต้เบาะสามารถปรับพอ preload ได้ ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้า สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ pot และดิสหลัง สองร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตร คาลิเปอร์ สอง pot มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเป็นมาตรฐานชุดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ ขนาดเล็กติดตั้งบนแฮนด์บาร์บอกครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทาง trip set รวมถึงไฟบอกสถานะต่างๆ เช่นไฟเตือนน้ำมันเครื่องยนต์และระบบ เอ บี เอส ในส่วนของระบบไฟส่องสว่างทั้งคันเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเพิ่มความสว่างและประหยัดไฟมากขึ้น ดีไซน์ไฟท้ายแบบ built-in กับซุ้มหลังให้ความรู้สึกเรียบเนียนเฉียบคม มิติของตัวรถยังคงความใหญ่โตด้วยความยาวตัวรถประมาณ สองพั พันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะ หกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ สามร้อยสิบ กิโลกรัมแบบพร้อมขี่ถังน้ำมันจุ สิบแปดจุดเก้า ลิตร รองรับการเดินทางไกลสบายสบายเสียงเครื่องยนต์ในเวอร์ชั่นนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เสียงต่ำหนักแน่นตามสไตล์ V-Twin อเมริกันแท้ๆใครที่เคยได้ยิน Breakout ตัวก่อนบอกเลยว่าเสียงรุ่นนี้ดุดันยิ่งกว่าเดิมโดยเฉพาะช่วงเปิดคันเร่งเต็มเต็มบิดยาวๆบอกเลยว่าสะใจสายทางตรงแน่นอนสำหรับฟีเจอร์พิเศษ Breakout หนึ่งหนึ่งสี่ สองศูนย์สองหก มีระบบ Cruise Control ติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐานพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์เสริม นอกจากนี้ยังมีโหมดควบคุมการลื่นไถล Traction Control และ Cornering เอ บี เอส เพิ่มเข้ามาในบางประเทศที่จำหน่ายเป็นสเปคพรีเมียมเวอร์ชันนี้มาให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่สีดำ Vivid Black สีเงิน Atlas Silver Metallic สีเทา Baja Orange และสีแดง Redline Red ทุกสีจะมากับล้อและเฟรมเคลือบเงาสีดำ และเครื่องยนต์โครเมียมทั้งชุดในสไตล์อเมริกันมัสเซิลสำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยตอนนี้ทาง Harley-Davidson Thailand ยังไม่ได้เคาะราคาอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้พร้อมวางจำหน่ายต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาคาดการณ์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทแล้วแต่สีและแพ็กเกจอุปกรณ์เสริม สำหรับใครที่อยากได้รถครูเซอร์เครื่องใหญ่ เสียงดุดันท่านั่งเหยียดขาสบายสบายขี่เที่ยวขี่โชว์หรือจะลากยาวบนไฮเวย์ Breakout หนึ่งหนึ่งสี่ สองศูนย์สองหก คือคำตอบที่ลงตัวมากๆ เพราะนอกจากจะได้เครื่องแรงแรงระบบช่วงล่างและเบรกที่อัปเกรดขึ้น ยังได้บอดี้ที่หล่อบึกบึนเต็มเต็มใครเห็นเป็นต้องเหลียวมองแน่นอน และแน่นอนว่าช่อง BikeVibe ของเราจะตามอัปเดตข่าวเปิดตัวจริง และราคาอย่างเป็นทางการมาฝากเพื่อนๆให้เร็วที่สุด ถ้ามีโอกาสได้ลองจับขี่จริงเมื่อไหร่ ขอมาจากมารีวิวจัดเต็มทั้งเสียงเครื่อง เสียงท่ออัตราเร่งความรู้สึกในการขี่ให้ทุกคนได้ชมกันก่อนใครเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ